สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับพอกับช่องต่ออุบล KhonBanKhame ครับพี่น้องเมื่อนี้อยู่อำเภอเขื่องครับพี่น้องพาแม่มาธุระกับพาน้องไอ มาธุระนำเนาะ กะสิ พาน้องไอมา ย่างห้างในอำเภอเขื่องนะครับ ร้านแม็กกี้เนาะเดี๋ยวไปเอาน้องไอกันครับสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
น้องไอมายังมือเนี่ย
น้องจะมาอยู่เรื่องเก่า
มาซื้อรองเท้า
ลุงจะมาอ่าน
รองเท้ามันห่างแล้ว มันห่างอีหลีซะบ่
แม่มาอายุมันนี่
แม่นมันห่างแล้วมามา
ลุงจะจับบ้าไปจูมัน
แม่นขอบคุณค่ะแล้วบ่
ขอบคุณค่ะ
ย่างไปไว้ไปเลือกเอาเอาคู่ใด
เอาคู่สีเขียว
สีเขียว สิได้บ่เนาะคู่สีเขียว
แม่อยู่มาเจ้านี่ อย่าไปตั้งนี้เลย
โวนเจ้าขี้เจ้าการแท้ๆ จัดผู้นั้นจัดแจงผู้นั้นผู้นี้ พามาซื้อ รองเท้า รองเท้าเพิ่นห่าง
นี่นี่นี่
เรียกเบิ่งนี่
เดี๋ยว
ไงบ่
สวยบ่
เอาสีนั่นบ่
ยางมาหลายๆมาเบิ่งหลาย
มักแบบใดน้องไอมักแบบใด สีฟ้าบ่
นี่ค่ะ
บ่สีชมพูบ่
ๆเดี๋ยวแบบนั้น
อยากได้แบบใด อ๋ออยากได้แบบนั้นเอามาใส่เบิ่ง เอามาใส่เบิ่ง
งามอยู่สุด
เอาให้มันเรียกเอา มันใหญ่โพดวะ
ไม่ใช่ลุงจะก็ดี
เออมันใหญ่โพดเอาครูไหมซะ
ไม่ต้องเอากู
มักอยู่บ่
มาคุณจะเอาจะนี่ไปใจมัน
มันมันบ่ทันได้อันนั้น มันมันบ่ทันได้เอาอันนั้นออกเสือกออก เบิ่งพี่น้องบ่ทันได้เอาเสือกออกก็สิอันนี้แล้วมันสิล่มมันสิล่ม
ได้ราคาเลยจ้าเลย
สิใส่เอาโลดบ่ เดี๋ยวลุงเอาอันนี้ไปจ่ายเงินเพิ่น
ดูว่าจะนี่
บ่ข่อยนายเด้พี่น้อง มักอยู่บ่ มักอยู่บ่ มักบ่เกิบ ขอบคุณค่ะลุงหรือยัง ขอบคุณค่ะลุงยัง ขอบคุณค่ะลุงต้อยยังซื้อให้นั่น อุ้ยสวยแท้ เฮ็ดมันมีไฟบ่เฮ็ดเบิ่ง พูด มักอยู่บ่ อืมมีไฟด้วย เกือบให้ปลาลุงเบิ่ง อุ้ยคือสวยแถวนอ มีไฟนำบ่ ผู้ใดซื้อให้
จะ
ก็ซื้อให้ อุ้ยคือสวยแถวอะใช้ไปลูกเลี้ยนอยู่บ่
ไปโรงเรียนแล้ว
เป็นหยัง เจ๊คือคือ <laughs> เจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้อง ว่าสิซื้อให้สองคู่เพิ่นบ่เอาเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าได้ของมักแล้ว อันหนึ่งสิถามให้เอาอันสองบ่เคยเอาครับ ขนมนี่ถ้าบ่จับใส่มือบังคับเอาให้ก็บ่เคยเอาสองอันจักเทื่อ ได้อันแนวพอใจอันหนึ่งแล้วก็แล้วบ่เคยว่าอยากได้สอง ท่าย่าไปเอาไปซื้ออันซอสหอยอีก เขาให้แลกเอาอันแจ่วบองได้ต่อใบเสร็จอันหนึ่ง อีแม่ไปซื้อซอสหอย เพิ่นก็เลยไปแลกเอาอีกว่างั้น เขาใบเสร็จหนึ่งต่อบ่จำนวนบ่จำกัดจำนวนเงินเนาะซื้อน้ำก็ได้ ไปแลกเอาแจ่วบองฟรีเฉพาะมื้อนี้นะครับ ร้านแม็กกี้อยู่ในอำเภอนี่แหละครับ พี่น้อง ดีอยู่บ่มามาบ้านเขียง ดีบ่เรียนเล่นอยู่อั่นเรียนขึ้นนำรถลุงอยากมาเสื้อผ้าก็บ่ได้เปลี่ยน
อืม
สวย มีไฟนำ ไปไปซื้อแนวกินให้ปู่บัด
ไป
ไสล่ะเอาเกิบมาให้ป้าลุงเบิ่งหั่นน่ะเอามา เอามาพี่ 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 เจ้าคือให้มันจับ
อ๋อ
มาล้างมือ
อยู่ตั้งเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันอยากเอาเนาะ
มาอยู่ดูจ้าจูอยู่ตั้งเลย
เอาให้ย่าไปล้างมือบัดมันสิถือคนซะเนาะไปล้างมือ
อืม
อืม
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ อีกเทื่อหนึ่ง ได้แล้วครับ พัสดุ
ไปดูยังไปเบิ่งมันก่อน
มามาสวัสดีป้าลุงก่อน
สวัสดีก่อน
นั่งลง
อืม ผมฟังผู้ใหญ่อ่ะ
ของลุงนี่ล่ะ
ฟังอามีอย่างไร
อ่าสวัสดีป้าลุงก่อนนั่นหันหน้าไปน่ะ
บริจาเอามีมีกังอย่างอ่ะ
น้องไอ บ่ฮู้คือกัน
กังงาน
น้องไอ กินเอียงให้ป้าลุงเบิ่งแหน่กินวาฟเฟิล
ตรงนั้นพ่อตรงไหนกูไอ้กู
ลุงถอดซื้อมาให้
ลุงทอซื้อมาให้เพิ่
แซ่บบ่แซ่บอยู่บ่แซ่บบ่บ่น้องไอแซ่บบ่
จ้ะ
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
อาการงานมันบ่
ของลุงบ่แม่นของน้องไอ
มีอย่างอ่ะ
บ่ฮู้คือกันแม่นหยังน้อแม่นของผู้ใดน้อมีของเล่นบ่น้อ น้องไอสิเอาอยู่บ่
เอา
น้องไอสิเอาอยู่บ่เนี่ย
เอา
กินขนมอ่ะมันบ่เป็นของกิน
แม่ว่าแม่ของกินบ้านแม่มาบ้านแม่ของกิน
อันนี้มันบ่เป็นของน้องไอ
ของผู้ใหญ่อ่ะ
เอ้าคือมีปลานำ
นี่กันนะ
บ่ได้สั่งปลาติจ้ะสั่งแต่ปลาบดเนาะอันนี้หกแพ็คเอ้ยอันนี้หกแตะของแม่น้ำขิงพี่น้องของบ่าวดอนอันนี้สิบแตะ
ไม่ใช่เหรอแม่
สิส่งไปญี่ปุ่นเนาะอันนี้ยี่สิบชิ้นนี่ครับพี่น้อง
กินบัฟเฟิลบัฟเฟิล
อันนี้ อันนี้เพิ่นส่งมาให้กินซะบ่
อืมอืมช่วงไม่กิน
นี่
เดี๋ยวสิถามเพิ่นอีกเนาะเพราะว่าอันนี้เราบ่ได้สั่งเราสั่งซะหกแตะอันนี้ของหมู่เนาะสิส่งไปให้หมู่
อืม
อืมกันอะไรเลย
มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยปะปนกันเนาะ
อืมกันไม่ได้
ตัวน้อยเพิ่นก็เฮ็ดแตะใหญ่แหน่อันนี้อันละสิบมั้งเพราะว่า
อืม
สั่งไปยี่สิบอันนี้ของเอื้อยทางญี่ปุ่น
อ่ะกับผู้ใหญ่อ่ะอ่ะกับผู้ใหญ่
ของของหลิงหลิง
ของแกปัง
ไฟฟัง
ของน้ำขิงของเอื้อยน้ำขิง
จะเอาอย่างกิน
ของพ่อดอนของแม่นานี่
ทำไมอ่ะกำบาจะว่าไหมวะ
เออของพ่อดอน
ไปไหนมา
ทำไมบ้านอยู่สวย
น้องไอไปเสมาบอกยาหนิงมา
มามามาอยู่สวย
หมอม่อมกับยี่ทงไปจากมายี่ขอขอไปธุระสร้างเงินหมื่นยานผ้าลนลมเงินนี่หลีเลยทั้งข้าง
ข้างดิมันเขียงว่า
มันเฮ็ดป่ายาตาย
มันเขียงมันเขียงว่าโตกเลยล่ะ
อันนี้มี
มันเฮ็ดยา
เพลงสิบ่
ป่าตาย
เพลง
มีปลาดุก
ลงเนี่ยปุ๊บเป็นมาบ่ายสอง
กับปลา
มันเอียง
ปลาตะเพียน
โอ้ก็จะฝากมา
อืม
อืมนายกินกัน
บานี่เรียนเห็ดไปอยู่
นั่น
มันไปเปิดเบิ่งอยู่ในกะละมัง
แซ่บบ่
มึงเฮ็ดยัง
นายนายหญิงนายหญิงจ๋านายหญิง
บ่ป่าจูนว่ะ บ่ายสามก็เลยว่าจะเสียงไปอัน
นายยุดนายหญิงจ๋า
เฮ็ดปลาเออ เออครับจ้าจ้าขนมให้ยากินเนี่ย
บัว
ปลาบ่ปลานี่
เอาเอาคือว่าซื่อๆซะบ่
ไปเบิ่งปลาเนี่ยบัดหามันอันเฮ็ดแต่เวียงเว้นหาไฟฟ้าดับข่อยว่าปลากำลังกิน
เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้ำขิงหรือเปล่า
ผู้ไปยังอ่ะไปผู้ใหญ่ยังอ่ะ
ปลา ปลาของเอื้อยน้ำขิงฝากมาให้น้องไอ
ผักไม่ยังไง
ฮะหันมาขอบคุณก่อนหันมาขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะ <laughs> อันนั้นถุงนั้นแม่น้ำขิงฝากมาให้พี่น้องอันสองถุงนี่ของเอื้อยไปทางญี่ปุ่นเนาะอันถุงนี้ของหมู่ผมสั่งนะครับ หกแปะ สามร้อยบาทนะครับ อันนี้สิบแปะนะครับ
เอาใหม่
พันสองร้อยบาท อู้รองเท้าใหม่คือสวยแท้วะ
ไม่สวย
ผู้ใดซื้อให้
ตุ้มตุ้มจอ
ผู้ใดไปไล่หมาว่างหั้นนี่ถูกลุงด่า อย่าไปไล่มันเด้อบาดนี้เดี๋ยวมันสิกัด
แมว
หมาผู้ใดบุเขียนกอไก่ให้ป้าลุงเบิ่ง
กอไก่ กอไก่
เขียน เอ บี ซี ก็ได้
ไก่ไก่
อืมเฮ็ดคือคือ
อืม
อึ๊บ
เอ็น้อยเบียเลยอ่ะ เบียเลย
ลุงเป่าเข้ากันมามา
เลย
เอิ้นป้าลุงนำแหน่ติเรา เอิ้นป้าลุงมากินข้าวกับน้องไอเด้อ
เพื่อนไม่ได้ย่างเรา
เอิ้นทำไมล่ะ
ไม่
น้องไอกินข้าวกับยังบอกป้าลุงแหน่
ไม่ไม่ไม่ปีหน่อไม่กินอ่ะ
เป็นยังล่ะ เป็นยังคือว่าให้พี่น้องมากินนำ
ไม่อยากไปงานกับผู้หลวง
ผู้โหลดบ่ทันได้อาบน้ำอยู่หั่น
บ่มีแนวกินเด้อ
ผู้โหลดสิย้านโอ้ยย้านผู้โหลดญาติกินซะบ่ กินข้าวกับไก่ทอดพี่น้อง ข้าวร้อนๆ
น้อยน้อยจะกิน
อะ เอาถือเอา อืมกินโซ่ปลาลุงเนี่ยหันหน้าไปปลาลุงเบิ่ง แซ่บบ่
จ้ะ
ยกโป้ด้วย
จ้ะ
มาเด้อมากินข้าวซั่นเด้อ
มันต้องอะไรกับลูก
อืมน้องไอกินข้าวเองเด้อพุ่นน่ะพี่น้อง เฮ็ดเอาเองจับค่อยๆเออพอแล้ว แซ่บบ่บอกปลาลุงนำ น้องไอแซ่บแฮงดอก อืม ค่อยๆยำค่อยๆยำ บอกยาวแก้วน้ำไม่ให้แน่
อายุจังมาเนี่ย
อืม นะ อืมบายเอาเอง บ่กินหนังกรอบๆกินแต่หม้องนุ่มๆพี่น้อง จ้ำค่อยๆ อืม
ไม่เห็นไหม
พี่ไข่มุกมาแต่โรงเรียน
พี่เอ๋
กับพี่อิงพี่เอิงมาแต่โรงเรียน
พี่เอ๋
เขาเมื่อเหตุการณ์บ้านเขาหรอ เอาไว้ไว้ลุงจีกไก่ให้ ต้องกินแต่หม้องนุ่มๆ หม้องแข็งบ่กิน ค่อยๆ
จังก็ก็เลย
อืม
อืม
อร่อยไหม ช่างมัน
สองเนี่ย
พี่พี่เอาอันไม่เอาอันไม่ พี่ลุงปั่นให้ให้พี่
มันเหมือนอย่างอ่ะ
ชักเอียงการไม่ขีดป่ะ
กะจีก็เหยียบ
แม่นสม
นี่มันจะไปแจก
<laughs> แซ่บบ่
จ้ะ
แซ่บบอกปลาลุงน้ำ อืมน้องไอ
เดี๋ยวก็เลยกินแล้ว
ครับกินข้าวกับน้องไอเด้อ
ไอ้บอกก็เลย
น้องไอกินข้าวกับไก่กับไก่ยัง
กับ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 
อืม
หมกได้เหมือนตอนนี้
หมกปลาปึงว่ะ อืมกินน้ำลงไปมันแข็ง วางไว้นี่ก็ได้ เออ อืมจำค่อยๆ แซ่บอยู่บ่ เร็วรีบกินไปอาบน้ำ บ่ได้นอนเวียนได้มื้อนี้
นั่นก็คือป้าไปโรงเรียน
มื้อนี้คุณครูบ่มาคุณครูไปประชุม
ก็ไป ก็ไปอยู่อยู่จังเลย
หือ
ก็ไปอยู่อยู่จังเลย
ประชุมอยู่สภาตำบล
บุกบีบีอยู่จังเลย
พวกพี่ๆพวกพี่ๆก็บ่มาคือกันกับน้องไอ พวกพี่ๆเพิ่นว่า ศูนย์เด็กเล็กมันสิมี รุ่นสามขวบสองขวบสี่ขวบเนาะ เพิ่นนี่น้อยกว่าหมู่สองขวบเก้า สองขวบแปดเดือนล่ะพี่น้องสิเข้าเก้า
ผู้ผู้หลวงไปปลูกปิ่ง
แม่นซะบ่เลาบ่ทันได้เปิดซ้ำเลาบ่ทันได้อาบน้ำ ค่อยค่อยกิน อืมรู้จักบ่ายคำข้าวเด้อพี่น้อง มักข้าวเหนียวหลายกว่าข้าวจ้าว แม่นบ่ น้องไอมักข้าวเหนียวหลายกว่าข้าวจ้าวบ่ ไปโรงเรียนไปกินข้าวผู้ใดเฮ็ดแนวกินให้กินเกาะ
เดี๋ยวรวม
ยายอ้วน ยายอ้วนเฮ็ดแนวกินให้กิน แซ่บบ่
จ้ะ
ไวๆกินไวๆมันค่ำมืดแล้ว ลุงสิอัปคลิป มาแต่ไอ้เบิ่นเครื่องค่ำพี่น้อง ใส่ไก่หลายๆเอาไก่ใส่หลายๆวื้อกินแล้วลุงพาไปอาบน้ำบัดให้ผู้ใดอาบน้ำให้ฮะอย่าเฮ็ดจั่งซั้นติล่ะมันบ่ดี กินน้ำเข้าไปไวๆเออกินสิบซาวคำก็โอเคแล้วพี่น้องเพราะมื้อนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงเดะนี่คาแต่เล่นกินแต่นมเอ้าบ่ายข้าวไวไวเบิ่งบ่ายข้าวให้ป้าลุงเบิ่งคำใหญ่ใหญ่ไวไวอ้ากว้างกว้างอืมใส่ข้าวนำติล่ะคันเรากินในดอกเพิ่นสิถามว่าเอ้าคือบ่ใส่ข้าวน่ะอืมเก่งหลายอืมเอาไก่ใส่นำแซ่บบ่ค่อยค่อยกินติล่ะยำก่อนนั่นนั่นยัดเข้าหลายแล้วติล่ะค่อยค่อยเคี้ยวบ่ทันอย่าพึ่งใส่เคี้ยวให้มันเบิดก่อนนี่แหล้วพี่น้องจั่งซี้ล่ะกินแล้วน้องอัยไปอาบน้ำเนาะกินแล้วสิไปพาไปอาบน้ำล่ะพี่น้องค่ำล่ะแซ่บอยู่บ่บอกป้าลุงแหน่ติล่ะแซ่บอยู่จ้าน่ะเอาข้าวใส่นำข้าวใส่นำอย่าเก็บกินแต่ไก่เลยติล่ะอืมแซ่บบ่
อ๋อไม่ก็เกิดเลย
ม่อนม่อนบ่มาแล้วมันค่ำมืดแล้ว
คุณจะก็ไปไปว่าไหน
ลุงกินเด้อ
อืมได้ได้
อันนี้แข็งพี่พี่
เนี่ยว่ะ
อืม ใส่ข้าวน้ำใส่ข้าวน้ำแซ่บปะ
จ้ะ
สิอิ่มแล้วบ่บอกปลาลูกนะที่เราว่าน้องอายสิอิ่มแล้ว เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินแลงเนาะไปซื้อกับข้าวมาแตาอำเภอไปธุระเนาะแล้วก็ซื้อรองเท้าให้น้องไอน้องไอมักบ่
บัก
ขอบคุณลุงต่อแล้วบ่
กะขึ้นกากาจุ
อืมสาธุ <laughs>
กา
เอาไว้รับดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับ
กา ใจบาจิกา
สวัสดีครับบ๊ายบา
บาจิกาบาจิกา
ย บ๊ายบายด้วย
อะไรอะไรจ้า
กดปุ่มแดงๆให้ลุงนะ